สวัสดีตอนเช้าค่ะ
มาสนุกปลุกให้ตื่นทุกเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์ กับพวกเราชาว
ThaiPBS Kids Weekend คิดทำเล่น สนุกไปเลย เช้าๆแบบนี้พี่ไตเติ้ลขอท้าทายน้องๆคนเก่ง มาฝึกสมองประลองความไวกับเกมลายของใครกันค่ะ
กติกามีอยู่ว่าให้น้องๆ ดูลายของ เสือโคร่ง เสือดาว ยีราฟ และก็ม้าลายค่ะ แล้วก็ต้องพูดชื่อสัตว์ชนิดนั้นให้ทันด้วยนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการเล่นเกมจากพี่เจฟกันเลยค่ะ
เสือโคร่ง เสือดาว ยีราฟ ม้าลาย ยีราฟ เสือโคร่ง ม้าลาย เสือดาว เสือดาว ยีราฟ ม้าลาย ม้าลาย เสือโคร่ง เสือดาว เสือโคร่ง เสือดาว เสือโคร่ง ม้าลาย เสือโคร่ง เสือดาว ม้าลาย เสือโคร่ง เสือดาว ยีราฟ ม้าลาย เสือโคร่ง เสือดาว ยีราฟ ม้าลาย เสือดาว ยีราฟ ม้าลาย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  ม้าลาย
พี่เจฟสมาธิดี พูดได้ไวใช่เล่น น้องๆทางบ้าน อย่ายอมแพ้นะคะ ตั้งสมาธิ เอา1 2 3 ลุยเลย เป็นยังไงบ้างคะน้องๆ สนุกไหม ไหนใครพูดได้ทันทั้งหมดบ้าง ยกมือขึ้นเร็ว
โอ้โห มีคนที่พูดไม่ผิดเลยหลายคนอยู่นะคะเนี่ยถ้าอย่างนั้นพี่ไตเติ้ลขอเพิ่มความยากบวกลายวัว เข้าไปอีกหนึ่งลายนะคะ น้องๆ พร้อมจะลุยอีกรอบหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเล่นเกมลายของใครอีกรอบเลยค่ะ
โอ้โห พี่อมคำเนี่ยลุ้นเอาใจช่วยน้องๆที่ตั้งใจเล่นเกมแทบแย่ น้องๆมีความพยายามมากๆ พี่อมคำนับถือจริงๆเลยค่ะ
ใช่ค่ะ พูดถูกพูดผิดบ้างก็ไม่เป็นไร พวกเราเห็นความพยายามของน้องๆ ขอปรบมือให้ดังๆเลยค่ะ
แต่ตอนนี้เราไปชมตาตาตีตี้โตโต้ไดโนจอมป่วนกันก่อน พี่อมคำและพี่ไตเติ้ลพร้อมแล้ว น้องๆล่ะคะ พร้อมหรือยัง
ดูเหมือนว่าน้องๆจะพร้อมกันแล้วนะคะ บุกไปสนุกกันเลย
ส
คิดสนุกมาแล้วค่ะ คิดสนุกในวันนี้นะครับพี่อลิฟ
และพี่ไตเติ้ลมีอะไรสนุกๆมาให้น้องๆได้ทายกันอีกแล้วค่ะ
เรามีภาพคลิปวิดีโอปริศนาเขากำลังทำอะไรกันนะ เป็นเมนูที่มีไข่เป็นส่วนประกอบสำคัญเลยล่ะครับไปดูกันเลย
ไข่เจียว ต้มกับไข่เจียว ข้าวต้ม เนื้อหมู หมู ใส่หมูเทียม แล้วก็ใส่เนื้อวัว หั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆน้ำค่ะแกงจืดแกงจืด ไข่เจียวแกงจืด
น้องๆคิดว่าเมนูอาหารที่ได้ดูไปคือเมนูอะไรจะคิดถึงเมนูเดียวกันหรือเปล่านะ
ไข่เจียวไข่เจียว มีน้ำซุป มีผัก มีชีส สาหร่าย
ไปดูเฉลยกันดีกว่าครับพี่อลิฟหิวแล้ว
ทำไมไม่กินไข่อ่ะ
โอ้โห คิดสนุกในวันนี้นะครับทำเอาพี่อลิฟท้องร้องเลยล่ะครับ
ไข่น้ำเมนูง่ายๆที่ให้โปรตีนสูงจากไข่และเนื้อหมูหรือเนื้อไก่สับให้วิตามินจากผักชีต้นหอมหรือขึ้นช่ายเวลาน้องๆกินเนี่ยก็อย่าเขี่ยผักออกนะคะกินเข้าไปพร้อมกับไข่และน้ำซุปเลยใครที่ไม่เขี่ยผักออกเนี่ยนอกจากจะเก่งแล้วยังทำให้สุขภาพแข็งแรงอีกด้วย
ใครที่กินไม่ได้พยายามเข้านะครับพี่อลิฟเอาใจช่วย
ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะได้เวลาของชาวขบวนการฟันน้ำนมแล้วค่ะ
บุกไปสนุกกันเลย
มาสนุกกันต่อกับช่วงทำสนุก เห็นพวกเราทำท่าเสือกันอย่างนี้นะครับก็เพราะว่าในวันนี้พี่หมุยจะชวนน้องๆทางบ้านกับพี่เจฟมาทำสนุกกับเกมเสือจับแกะครับ
โอ้โห แล้วทำยังไงครับเนี่ยพี่หมุย เห็นพี่หมุยเอาแก้วน้ำกระดาษมา ลูกปิงปอง เทปกาว ลวดกำมะหยี่ อุปกรณ์ทาสี สีโปสเตอร์ สีส้ม สีดำ กรรไกร และผ้า พี่เจฟพอจะช่วยอะไรได้มั้งครับเนี่ย
โอ้โห ได้เลยครับ เนี่ย เดี๋ยวพี่เจฟก็ช่วยพี่หมุยนะครับ ระบายสีทำให้แก้วกระดาษเนี่ยเป็นเสือครับ
แล้วทำกี่ตัวครับพี่หมุย
ก็ทำ3ตัวครับ โดยใช้ลวดกำมะหยี่หรือว่าผ้าเนี่ย เอามาตกแต่งเป็นหูของเสือหรือเป็นหางของเสือก็ได้ครับ งั้นทำเลย
ครับ พี่หมุยครับทำเสือ3ตัวเสร็จแล้วเนี่ย ลูกปิงปองเอามาทำอะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวเรานะครับจะใช้ปากกา marker เนี่ยวาดบนรูปปิงปองให้กลายเป็นแกะครับมาเดี๋ยวพี่หมุยทำให้
ครับวาดเลยครับ ทำเสร็จแล้วครับเนี่ย เราเล่นยังไงครับพี่หมุย
มาเดี๋ยวพี่หมุยทำให้ดู อันนี้นะครับ เอาลูกปิงปองใส่ไว้ในเสือตัวหนึ่ง จึ๊บ
แล้วทำไงต่อครับ
ก็สลับเสือไปมาครับ
โอ้
ช้าๆก่อนค่อยๆเร็วขึ้น
หนูพี่เจยังดูไม่ทันเลยนะครับเนี่ยอยู่ในตัวไหน
ชึบ นี่ก่อน พี่เจว่าอยู่ตัวไหนครับ
ถ้าเดานะครับ
อือฮึ
อ่ะ
อ้าวผิดแล้ว
เดาผิด
เสือน้อยกินแกะ
อยู่ไหนครับพี่หมุย
นี่อันนี้เลยพี่หมุยมั่นใจ
ไม่มีครับ
เอ้า โอ้งั้นอันนี้
ไม่ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้สิครับ
ใช่ครับนี่
โอ้โห
โอ้โหสนุกมากเลยนะครับเนี่ยพี่หมุย
ใช่ใช่ใช่ งั้นเดี๋ยวเราไปชมรายการดีๆจากไทยPBS
แกะน้อย
กันต่อเลยดีกว่านะครับ
และไปชมเรื่องราวใจดีๆจากพี่ปิงปิงด้วยนะครับ
มาถึงช่วงเวลาของใจดีๆแล้วค่ะ พี่ปิงปิงอยากจะทวนความจำของแฟนๆรายการทุกคน เราเริ่มต้นปีด้วยการเป็นดาวเด็กดี และเราก็รักษาความเป็นดาวเด็กดีที่มีใจดีๆมาตลอดทั้งปี จนวันนี้วันสุดท้ายของปี 2557 ที่พวกเราจะได้เจอกัน พี่ปิงปิงอยากชวนพวกเราทุกคนมาร้องเพลงใจดีๆ ส่งท้ายปี ให้เรามีใจดีๆที่แข็งแรงต้อนรับปี 2558 ค่ะ ไหนไหนไหนมีใครอยากจะร้องเพลงกับพี่ปิงบ้าง พวกเราร้องด้วยค่ะ งั้นร้องให้เสียงดังๆ ฟังชัดๆเลยนะคะ ได้ค่ะ
ได้เลยครับ
ใจ ดีดี ของเธอแข็งแรงแค่ไหน ใจ ดีดี ของเธอสู้ไหวหรือเปล่า ใจ
ใจดี
ดีดี
ใจดี
ของเธอแข็งแรงแค่ไหน
ดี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 
ใจ ดีดี ของเธอสู้ไหวหรือเปล่าใจ ดี หากใจร้ายร้ายมาโจมตี ใจดีดีสู้ใจร้ายร้ายหากใจร้ายร้ายมาโจมตี ใจดีดี สู้ไหวหรือเปล่าใจ ดี ดี หากใจร้ายร้ายมาโจมตี ใจดีดีสู้ใจร้ายร้าย หากใจร้ายร้ายมาโจมตี ใจดีดี สู้ไหวหรือเปล่า สู้ไหวหรือเปล่า ยามใจเป็นพิษคิดเอาแต่ได้ ยามใจเป็นพิษไม่คิดให้ใคร ยามใจเป็นพิษคิดเอาแต่ใจ ไม่ได้ไม่ยอม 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 ไม่ยอม ยามใจเป็นพิษคิดเห็นแก่ตัว ยามใจเป็นพิษคนอื่นหายไป ยามใจเป็นพิษไม่คิดยั้งใจ ใจร้อนใจร้อนใจร้อนทำลาย ใจร้อนใจร้ายใจร้ายใจร้ายสู้ไว้หรือเปล่า สู้ไว้สู้ไว้สู้ไว้หรือเปล่า หากใจโดนพิษร้ายโจมตี ขอใจเธอเข้มแข็งไว้ ใจดีสู้ใจร้ายได้ ใจดีดีสู้ใจร้ายได้ รักดีมีชัยชนะใจร้าย รักดี รักดี รักดีมีชัยชนะใจร้ายสู้สู้ รักดี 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 สู้
ขอให้น้องๆ มีใจดีๆ ที่แข็งแรงนะคะ พวกเราทั้ง 6 คนต้องลาไปก่อน สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ เย้